มันดูขอบต่ำจัง <laughs> มันดูหน้าหงายหลังมันก็ไม่ได้มีขอบกันตกขึ้นมาใช่ไหมคือเขานั่งแบบเหมือนนั่งอย่างเงี้ยพี่นั่งเฉยๆอะนั่งกอดเข่า
อืม เออเออเออ เออ
คือปกติเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราต้องนั่งแบบต้องคุยกับเพื่อนหรือต้องนั่งออกมาคู่กับเพื่อนใช่ไหมแต่มันไม่ใช่เขานั่งคนเดียว หนูก็ไม่ได้ตั้งใจมองมากเพราะหนูไม่รู้ว่าในนั้นคือดาราแต่หนูว่าเห็นแค่ว่าไอ้ตรงส่วนที่พ้นจากหลังคาเนี่ยมีคนนั่งอยู่2คนที่หนูมองเพราะหนูรู้สึกว่ามันอันตรายจังเพราะว่าขอบกันตกอะตอนที่เขานั่งค่ะมันประมาณเอวเองอะแล้วซึ่งมันดูอันตรายก็เลยบอกนะว่าตกได้เลยนะขอบมันต่ำจังอะนั่งคุยกันอย่างนี้เทียบเรือปุ๊บเรือลำที่มองนะคะเขาก็เทียบข้างๆเรือหนูอีกทีนึงเพื่อจะขอขึ้นเข้าห้องน้ำอะไรสักอย่างค่ะเขาคุยอยู่ด้านหลังก็คือหนูก็หันไปแล้วก็เห็นอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไม่ได้แบบหันมองตลอดเพราะมันไม่ใช่มุมที่เรานั่งอะค่ะแล้วเขาก็ออกไป
อืม อืม อืม
หนูเห็นแค่ว่าผู้หญิงอะคือใส่ชุดสีชมพูแล้วก็ผู้ชายที่นั่งอยู่เถิบไปอีกนิดนึงค่ะใส่เสื้อสีน้ำเงินจังหวะที่ได้มองชุดจริงๆอะพี่คือตอนที่เรือมันกำลังแล่นแล้วก็เห็นแค่ว่าชมพูชมพูผิวๆมันเป็นจังหวะที่เขาหมุนตัวพอดีก็เลยแบบไม่ได้มองอะไรเยอะที่พี่เห็นคือพอพ้นหลังคามามันก็จะเป็นที่แบนๆเหมือนให้นั่งได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีขอบกันตกขึ้นมาใช่ไหมคือเขานั่งแบบเหมือนนั่งอย่างเงี้ยพี่นั่งเฉยๆอะนั่งกอดเข่า
อืม เออเออเออ เออ
ก็แบบพลิกตัวแค่นี้เอง ที่อยู่นอกหลังคาจะเห็นแค่นั้นแล้วก็ตอนที่เขาเทียบอะค่ะเหมือนทุกคนอะก็ลงจากตรงนั้นนะเข้ามายืนตรงกลางแต่หนูก็ไม่รู้ว่าตอนที่เขาออกไปแล้วเขาขึ้นไปนั่งข้างบนกันอีกไหมเห็นแค่ตอนเทียบแล้วก็เขาคุยอะไรกันกับคนที่ให้บริการบนเรือหนูสักพักนึงอะแล้วตอนหันอีกทีก็คือเห็นเขาแบบออกจากข้างเรือไปตอนที่เขามาเทียบนี่น่าจะเป็นช่วงประมาณ3
เทียบ เออ ออกไปแล้ว
ทุ่มทางแม่น้ำอาจจะมีสปีดโบ๊ทแค่2ลำพี่แต่ว่าลำของพี่เขาเนี่ยวนสวนกันไปสวนกันมาอยู่เงี้ยค่ะหนูก็เห็นเขาตลอดแต่ว่าตอนที่เจอแล้วรู้สึกว่ามันดูอันตรายคือ2
อืม
ทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มเกือบ3
อ๋อ
ทุ่มแหละ
ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นพี่แตงโมไหม
ไม่คิดเลยค่ะ
เห็นหน้า
ไม่เห็น <laughs> ด้วยความที่มันมืดมันห่างนิดนึงแล้วหนูก็สายตาสั้นภาพที่หนูเห็นคือผิวมันออร่าข้ามเรือมาเลยอะผิวมันสวยมากหนูก็เลยมองแบบสวยเนาะแล้วหนูยังคุยกับน้าเลยว่าเนี่ยสปีดโบ๊ทพวกนี้พวกดาราเขาชอบเช่ามามันน่าจะแพงมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าที่ตัวเองเจอเป็นใครที่เห็นชัดๆอาจจะมีแค่พี่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินนะคะก็คือเป็นเพื่อนเขาตามข่าว
อืม อืม
หนูขึ้นฝั่งมาใช่ไหมหนูห่างจากตรงนั้นมาแป๊บนึงอะค่ะทำอะไรเสร็จเปิดโทรศัพท์ดูเอ้าแตงโมตกน้ำแล้วก็เลยไปนั่งย้อนภาพดูจากข่าวอะก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นลำที่ตัวเองเจอแล้วจากตามโพสต์ Facebook หนูอะคือหนูก็ไม่รู้ว่าคนที่หนูเจอเนี่ยใช่ไหมแต่ถ้าใช่ก็คือหนูโพสต์เพื่อที่จะสื่อว่าหนูสังเกตอยู่แล้วว่าขอบการตกอะมันต่ำซึ่งตรงที่ที่เขาไปนั่งอะมันดูอันตรายหนูแค่อยากจะสื่อแค่นั้นก็สงสารนะพี่มันเพิ่งเห็นกันเมื่อกี้เองอะ หนูไม่รู้ว่าเขาดื่มไม่ดื่มอะไรเพราะว่าเมื่อวานอะสภาพคลื่นอะคือแรงจริงๆแรงแบบว่าหนูนั่งมองกำแพงฝั่งข้างๆสะพานพระราม8ค่ะคลื่นมันกระทบแล้วมันแบบฟูขึ้นแทบจะเป็นน้ำพุเลยเขาอาจจะแบบโคลงเคงเพราะเมาคลื่นก็ได้เพราะหนูไม่ได้เห็นเขาถือแก้วแต่ว่าไฟที่เปิดก็คือจะเป็นไฟสีม่วงๆยิ่งทำให้ดูสลัวจนแบบไม่เห็นหน้าชัด เขาดูนั่งซึมๆอ่ะในใจหนูยังคิดเลยว่าแล้วเพื่อนจะไม่คุยด้วยเลยเหรอเช่าเรือมาแล้วมานั่งคนเดียวอย่างเงี้ยเห็นเพื่อนอยู่ข้างในอ่ะจากภาพที่เห็นตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่หนูรู้สึกว่าทำไมเขาซึมอ่ะทำไมเขาซึมจังมานั่งเหงาๆอยู่คนเดียวคือปกติเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราต้องนั่งแบบต้องคุยกับเพื่อนหรือต้องนั่งออกมาคู่กับเพื่อนใช่ไหมแต่มันไม่ใช่เขานั่งคนเดียว